นะครับ ของมื้อนี้ เนื่องจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง
พามาเบิ่งแปลงหญ้าของป้าหน่อยนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนฝนตกมาประมาณ 20 นาทีนะครับ ตอนเช้าเฮาก็ออกมาเบิ่งแปลงหญ้านะครับ
ในหมู่บ้านโนนแดงของ
มาดูความสดชื่นของหญ้านะครับ ตอนที่เพิ่นได้รับน้ำฝนนะครับ
ของหมู่บ้าน
ตอนเช้านี่ก็เกี่ยวอีก 500 ไปให้ลูกค้านะครับ
นะครับ รับทราบปัญหาความเดือดร้อน ความต้องการของพี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับ ฉะนั้นนะครับ เพิ่นก็ได้
หม่องนี้เฮาปลูกนะครับ ปลูกใหม่นะครับ เพิ่งเกี่ยวเทื่อแรกนะครับ
ในองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงได้ออกมาพบปะพี่น้องนะครับ
ก็ดีอกดีใจนะครับ ฝนตกให้นะครับ ตอนช่วงหัวค่ำของเมื่อวานนะครับ
กองทุนธนาคารขยะและคัดแยกขยะในชุมชน
ตอนนี้ก็น้องสาวมาเกี่ยวอีก 500 นะครับ ไปให้ลูกค้า
ในการรณรงค์ป้องกัน
ก็ดีเติบนะครับ ดีเติบที่ฝนตกมาให้ หลังจากที่
นะครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มาจนฮอดปลายเดือนมีนานะครับ พวมตกเทื่อแรกนะครับฝน
ของพี่น้องประชาชน ทบทวน
สังเกตเบิ่งต้นไม้นะครับ เงียบสงบนะครับ ไม่มีลมนะครับ
แผนพัฒนาท้องถิ่น
ต้นไม้เมื่อได้รับน้ำฝนกำลังปรับตัวนะครับ ปรับสภาพ
ปี 2566
ทุกต้นทุกหยังสิเงียบนะครับ
2570
ยืนต้นเงียบ ไม่มีแกว่งไกวนะครับ
ผู้สูงอายุ
ไม่มีลม
ผู้พิการ
บรรยากาศเงียบ
ผู้ป่วยเอดส์นะครับ
สายลมก็เงียบนะครับ ต้นไม้เมื่อได้รับน้ำฝน
นะครับ
นะครับ ก็เงียบ เหมือนกับกำลังปรับตัวปรับสภาพ
เรื่องราวร้องทุกข์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน
หญ้าเฮากำลังเริ่มฟื้นนะครับ หลังจากที่บ่ได้หดมาหลายมื้อนะครับ
ของประชาชนนะครับที่สอบถาม
ก็เริ่มสดชื่นนะครับ เริ่ม
ถามทางเจ้าหน้าที่หรือว่าถาม
ที่จะ เขียวขึ้นนะครับ
รองนายก ผู้เพิ่นสิออกมานะครับ ในมื้อนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ไปถึงพี่น้องทุกๆครัวเรือนนะครับ ได้ออกมานะครับ ประชุมร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง และนำปัญหาความต้องการของพี่น้องมาเสนอต่อที่ประชุมนะครับ ว่าพี่น้องเฮาต้องกา รอีหยัง อยากให้ทางหน่วยงานเพิ่นซอย
บรรยากาศแปลงหญ้านะครับ
มีงบประมาณ
ที่เฮาปลูกไว้
ผ่านสภาแล้วนะครับ
เป็นหญ้ากินนี่
เพิ่นก็สิได้
ครับ ปลูกเทื่อเดียวเกี่ยวได้ตลอดไปนะครับ หญ้ากินนี่ ขอให้มีน้ำ มีฝุ่น มีปุ๋ย
ได้รับ
ปุ๋ยที่ใส่
ในการบริหาร
นะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ
เรื่องราวต่างๆ
ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ข้อเสียปุ๋ยขี้ไก่ก็คือแมงวันมาหลายนะครับ แมงวันก็จะมาตามปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เพราะว่ามันมีกลิ่นเนาะ บางเทื่อเพิ่นไข่ใส่ขี้ไก่ไว้นะครับ เอามาใส่ เพิ่นก็แตกเป็นตัวหนอนเป็นแมงวันนะครับ
ในโครงสร้าง
ก็จะรู้สึกว่าแมงวันก็จะเยอะ
เพื่อสินำมาใช้นะครับ ให้มันเกิดประโยชน์
นอกจากปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็เป็นปุ๋ยเคมี
ตำบลสำโรงของเฮา
ใส่ได้หมดซุสูตรครับพี่น้อง ปุ๋ยเคมี
ฉะนั้นในมื้อนี้ก็ขอเรียนเชิญ
ก็เป็นการ
นะครับ ก็จะเป็นหัวหน้าคุ้ม อสม
เพิ่มนะครับ ความเจริญเติบโตให้กับหญ้าของเรานะครับ
สตรีแม่บ้าน ผู้นำชุมชน
ปุ๋ยขี้งัวก็ใส่ได้นะครับ ปุ๋ยขี้ควายก็ใส่ได้
ประชาชนนะครับ
ปุ๋ยขี้ไก่งามไวแต่ว่าบ่ทนนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนี่ก็จะงามนานนะครับ งามนาน
วาระการประชุม ให้พี่น้องเฮาได้รับ
ปุ๋ยเคมีก็เสริมนะครับ เสริม
เข้าลงทะเบียน
ใส่เสริมเข้าไป
2 นาฬิกาตรงนะครับ เพื่อจะได้ประชุมล่วงหน้า แจ้งข่าวสารในชุมชนในหมู่บ้านให้พี่น้องได้รับทราบนะ
ต้นไม้ได้รับน้ำฝนก็จะยืนต้น
ขอความร่วมมือ
นะครับ เพื่อปรับสภาพนะครับ บ่มีลมบ่มีหยังนะครับ ไม่มีการแกว่งไกวนะครับ จะเงียบสงบนะครับ
ศาลาประชาคมของหมู่บ้านโนนแดงของเฮาในมื้อนี้นะครับ เที่ยงตรงนะครับ ณ ที่ศาลาประชาคม
พาพี่น้องย่างเบิ่งนะครับ ย่างเบิ่ง
หรือว่าที่ทำการกองทุนของหมู่บ้านโนนแดงของเฮานะครับ จั่งใดก็ส่งตัวแทนรายครัวเรือนมานะครับ
แปลงนี้ปลูกไว้
หลายๆ
ตั้งแต่ปี
ก็ทางองค์การบริหาร
64 นะครับ
ตำบลสำโรง
แปลงนี้นะครับ
เพิ่นก็ได้
ส่วนฝั่งด้านทิศตะวันตกเนี่ยปลูกไว้
หลายๆหน่วยงาน
ตั้งแต่ปี 61 นะครับ
ได้ออกมาให้บริการนอกสถานที่นะครับ ได้มาพบปะ
แปลงที่ปลูกตั้งแต่ปี
ในหมู่บ้านโนนแดงของเฮาในมื้อนี้
54 55 มานะครับ คือแปลงนี้นะครับ
มารับฟัง
แปลงนี้จะปลูกก่อนเพื่อน
มารับทราบเรื่องราวต่างๆนะครับ กับทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง
ก็เก็บเกี่ยวได้ตลอดนะครับ เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ
นายก
ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ปลูกครั้งเดียว
เพิ่นก็ได้พาทีมงาน
จะปลูกด้วยการหว่านเมล็ด
นะครับ ฉะนั้นก็ขอประกาศ
หรือจะปลูกด้วย
แจ้งให้พี่น้อง
การขุดต้นพันธุ์นะครับ แล้วก็มาปลูกก็ได้นะครับ
ในช่วงเช้าๆ ของวันที่ 28 นะครับ มีนาคม
เราจะขยายนะครับ ตัวนี้ขยายต้นพันธุ์ออกมานะครับ
67 นะครับ
ก็ขุดต้นที่เขามีกอใหญ่ๆ ก็ขยายออกมา มาปลูก ปลูกไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ
กันทั่วถึงนะครับ ผู้อยู่ไฮ่
ตรงไหนที่มันไม่ขึ้นเราก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆ
นะครับ จั่งใดก็ช่วยบอกต่อๆ กันว่ามื้อนี้นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรง
ก็ดีอยู่ครับ เพิ่นตกมาให้เนาะ บางหม่องบางบ่อนก็บ่ได้ตก
มารับทราบปัญหาข้อมูลในชุมชน มารับทราบปัญหาพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน ก็มานำเสนอต่อที่ประชุมให้เพิ่น
น้ำในสาก็แห้งหมดครับพี่น้อง
พี่น้องออกไปไฮ่ไปนา เฮาก็ช่วยบอกต่อๆ กัน
ปีนี้แล้งกว่าซุปีอีหลี
มีการประชุม บ่ว่าจะเป็น
ปกติน้ำในสานี่
ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
มีนาเมษาก็ยังอยู่ประมาณเมตรหนึ่งอยู่เลยครับ
เรื่องราวต่างๆ ให้
ปีนี้มีนานี่น้ำหมดแล้วครับ
นะครับ ก่อนวาระ
น้ำบาดาลก็หมดคือกัน สูบบ่ขึ้น
ส่วนตำบลสำโรงก็สิเสริมวาระการประชุมในชุมชนนำนะครับ ฉะนั้นก็หวังว่าคงสิได้รับความร่วมมือ
เราปลูกไว้นะครับ
พี่น้องประชาชน
พื้นที่ 6 ไร่ก็ปลูกไว้ประมาณ 5 ไร่นะครับ
เป็นอย่างดี
ที่เหลือก็จะเป็นสระน้ำ
นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ฝรั่งต้นนี้นะครับ ลูกดกนะครับ แต่ว่าหนอนเยอะซะเหลือเกิน บ่ได้กินจักเทื่อนะครับ หนอนเยอะ ออกลูกมาปั๊บหนอนขึ้นมานำนะครับ ขนาดห่อไว้ยังบ่อยู่นะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้กิน